สบายดียินดีตอนรับเข้าวูุซองน้องตุ๊กสาวลาวซ้ำเหนือแชน่นดทุกคนเดี๋ยวดีน้องตุ๊กยู่บ้นบานพักบานนาไก่เนยู่เมือ,เมองเวียงใซนั่นเองเนาะทุกคนออกจะคลองมากน,นี่นจะคลองบานพักขับพังขับซ้ำเหนือโนดโนดเนาะทุกคนเดี๋ยวมื่อนา้เฮาสุภานนองอูไปทำสร้างหลอนแล้วก็สิไปบานแม่อำมาสัน่น จะไปถามทางไปนอคือบ้านนาเฮียน้องตุ๊กบาเคยไปจ้าเถือ่อนั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวจะพาน้องอูไปลองเมืงองนาอทุกคนเดี๋ยวจะถามคนทางเวียงไซนี่นาะว่าไปทางนึงเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เรากำจะไปสอบกินข้าวเดี๋ยวทาน้องอูมาก่อนเนาะเขาจะไปทําสั่งหลอดปลาซ่านคือเมืองสบเบาเมืองเสียงขอขาบไปนอนเลยเนาะทุกคนเนาะเขาขี่รถออกมา แต่เมืองสุกบาวเมืองเซียงขอก,กับประมาณหอยกับ1ิกิโลเมตรน,นั่นเองเนาะทุกคนแลเมืองสัมเตอเฮากับบริป้เนาะมือวานนี้คือองตุกโทษา,ามอยเซียงบ้าเซียงสัมเตอค่ะนะคือเราอะทางมันยากหลายทางขับรถบุก,กิ้งแพทแๆคือไปบัวนั่นเองเนาะทุกคนนลอีกอย่างทางมันกรเพน,เนั่นเองทางมันกรเพล้วก็ทางมันเปมันเพนเนาะิ่นกำลังแปลงมันก็เลยยากเนาะไปมายาก ไอเสียงวา่าถ้าเออเราว่าเรามาบันทิดทว่าถ้าอยากไปหลังจึงไปพร้อมเราก็ได้แต่ว่าอ่าน้องตุ๊กกับน้องอุวาสิก,กับก็น้นองละสิออกไปบางเถื่อก็ได้ไปมังเฮียบบางเถื่อก็อาไปได้ไปเนาะทุกคนน้องเบิ่งอ่าตามตัวจริงเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้องตุ๊กก็ออกมาคลิปที่น,อนอ้องน้องอุย,ยังเกียมเครื่องอยู่เนาะทุกคนเนาะ คืออ่าไปสัมตือเมืองก้อนห่นคือระยะทางตั้งแต่เวียงไซหอดนันหอยสัมตือคือหนึ่งหอยสี่สิบสี่กิโลเมตรนั่นเองเนาะทุกคนถือว่าไกลอยู่เด้อสำหรับแบบทางโคตรเขี่ยวทางโค้งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะคือไม่นี้เอาสิพาไปเลาะตัวเมืองเมืองเวียงไซแล้วก็เลาะถามสั่งหลอดนั่นเองเนาะทุกคน แล้วก็จะไปบ้านแม่อ้ำเดี๋ยวตอนนี้เขาไปเบื้องหนองอูก่อนเนาะแล้วก็ไปไปบ้านนาเฮียบ้านของอันแม่ของแม่อ้ำบ้านเนาะแม่ของหนองแฟรบอมยูนนี่เนาะทุกคนเดี๋ยวน้องตุกขาไปเบื้องอ่ะหนองอูก่อนเด้อทุกคนเด้อตอนนี้เขาจะไปบ้านนาเฮียเนาะเขาบอกเขาทำเลาะทำแล้วก็ปีก้ามี่เขามาแล้วเนาะอูเนาะเดี๋ยวนี้เราก็เลยแบกขานแปลงรถนิดนึงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าลูกปืน ลุกปืนรถของเฮานะ่ะแตกกอันนี้ก่อนนี่จะเข้าร้านนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหฮาอันเดินทางไกล้เนาะเราขี่รถสานกันสองคนน้ำหนักร้ายเกินสองคนเคร่งแน่เลยบวรอดดูที่น้ำหนักสันกับกระเป๋ากา็น่าจะได้ร้อยแล้วค่ะ ไปเจอกับครั้งแรกตลอด ทางคืออยู no, s <S ่เส no, ียงคอเลยลงมือบอกค่ะลงมือบอกอะไรยับยับคิดรถไปมี่ทุกคนคืออยู่เสียงคอเลยเนาะลักษณะเดียวกันเตะเนาะลักษณะคือการเตะเนาะแต่ว่าเป็นอแบบห่างวัดเก่าเนาะยึดตานทรงหน้าเลยหนี่แบบนี่ก็เป็นดอกแบบอ้าวกล้องทีู่้ฮะกระปุก ไอ้หยดมาจังที่หอดบ้านนาเฮียนี่เพาไปด้วยนั่งกันนะว่าไอ้หยดมาหอดบ้านนาเฮียคนนี้เราข้ามาฮอดบ้านนาเฮียแล้วเดินนี่เนาะเราอยู่กวางกวางบ้านนี่เดี๋ย้อนสิพาทุกคนไปเลาะแถวบ้านนี่กันได้ทุกคนเดลยลมเพ่นอยู่แถวๆในบ้านนี่หมู่บ้านเพ่นก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆี่เดินทุกคนเลยแต่ว่าอยู่แคมทางระบางทางไปอันน้ำแมวอันเองเนาะไปจับ เงียบดีเนาะฮะเออ้นลายดิปะต่มานนีเป็นเียรนปาเปื่กอะไรเนาะหอมไรเนาะปาเม่าสะอาดค่าค่ะแม่ผม ผมลื่นเจนดีคือแบบเอาเท่ามาเนาะบายดีลืมทางเลยมั้งลุกจำเนื้อมาลูกนะ,อะขอดมานน้าเฮี้ยแล้วนะทุกคนเจอกเวลากี่ชั่วโมงเฮ้ยจากนาทีจากนาทีสามสิบประมาณสามสิบอ่ะ บ่หอดเดียวบ่หอดนขี่รถมาแป๊บเดียวนึงนหเออบ่หอดหอดสามสิบนาทีแบบไนี้ขี่ขี่ตัในเมืองยังใส่มาเมือาใส่สิบป้าสิบนาทีสิบห้านาทีนิ่เนาะสิหนาทีสูงสุด้านาทีเนาะบ่อันลูกแต่สมิง่มาโมงสามสิบเขามาฮอดบ้านนานเนีายเก้าเกดแต่โดนบุนะไรกับุเก้าแก่แต่โดนเขาใหญ่เก้าเกบ้านน บ้านเก้าเขาพิกลบันเราปั้มยูทงมาทูลไปทำคนหลังอ,อันนันนนนหห้นอันมีอันเฮาข้นอันมีอันแม่มีแม่อันนึงเพิ่อนอยู่บ้านนี่แหละแล้วเพิ่นไปเอาผัวยู่อันลองซาน,ลอ,ซานลองซานไม่ใช่สมบ,บูรณ์เละเ,เออเพิ่นอันแล้วเลยเพิ่นอาบ้านเพิ่นอยู่นีก่ก็เลยว่าเออมาเวลิน,นเพ <laughs> ิ่นเลมาล่ะพักนอกวัสดี ใครเลยก่็กก <laughs> หมูใครประตูตากูงหอมตักเข่าดิน,นหอมน้อยเนาะหอมบัวน้อยอันนี้กินกับอันกินกับมะม่วงแซ่บสวยน้อยแส่วนคนจะไปดีสะไปดีพ่อท้าวล,ลูกมาแตได้สมบูรณ์โอ้มาแต่ไก่หนุ่มาแต่ไก่ไโอ้มาลินอันนั้นลูกท่านเราแม่อันอันมีอันแม่มีแม่ผู้เนื้อขนาดิ่นเพิ่นยู่อัน คนยูอันนอยู่บ้านอันนี้เ่ว่าวพั่นไปแต่งงานยูอันใส่สมู์เอวใส่สมูยู้องาน, sequel, at at น okay. แล้วก็เลยอ่ะมาลิ้มบานมาซื้อคนซื้อแมอัมพอนะมูจับะเ่อัมพอนอัมพอน่ช่างเรืออแ่เมอพอนด่สน้านอ่อยพ่งจูบแล้ยูยูอันลองซาน จะว่าคนณบ้านที And ่นี่ก็เลยว่ามื่อมาจะลองมาลินเบิ้นะมาลินเบิ้บ้านคดีว่นยาเดหันปดิฉันเหอาคนกูนั่งนี่เช่นเกล่กีลเอ้ไม่อำมาเบิงเออเอาไม่อำมาเบิงนี่ๆๆนี่ไอเฟิงเป็นนี้เม่อนำแมนบอก

เราอยู่มิจังเนี่ยเนาะเราอยู่ใส่สมบูรณ์อยู่ชายสมบูรณ์ออยู่ก็ทางเมืองโฮมโลซานอยู่โลซานอ่าเออในลูกกับบางคนบ้านเดียวกันกับเราอยู่โลซานเราไปแต่งงานอยู่คุณในเราไปเอาอ่ะหัวขัวเราไม่คนไทยบ้านลูกคุณนี่ดีคนอาบ้านเพคนอยู่นี่แล้วลูกว่าได้มาเวียงไซลูกว่าเลยมาเวลินคณะการลูกเพื่อมีลูกแฟนดิเออแม่เลอเออเอออันน่าเฮือนเฮือนนี่พอเล่าเนี่ยมันยัง แม่เราตายแล้วหนอแม่แม่เราเสียอะไรหนอยังขอเป่นยังยังอายยังพ่อกขาอายอายเป็นแบบเดื่องะลงทางรถไปลงชุดทไถเบืองไชายค่อยผู้เบืองนั่นเลยค่อยผู้เบืองทังไงอ่ะข่อยลงชุดทไถเบืองไชายมันลงค่อยผูกเืองพวกเพี้ยนั่นอ๋อเดออันนั้นอันนี้พอพอเล่ายังแม่เราตายแล้วอ๋อพอแม่เราตายแล้วแล้วก็อายคิงเคีงเราก็ยังอ๋อโดยอด้ ข้างนอกบ้านนี้เนาะเงียบดีสะอาดดีเส้นทางลัดไปนางแมวลันรัดไปด้านเนาะไปนางแมวน้ำเลยเลยเลยลูกนี้ลูกนางแมวสี่สิบสองลักกบไก่เนาะกบไก่เต้าห่าอย่างเห็นอยู่พริกหน่าวบดีแทบบดเฮ็ดเราได้นี่นะเขาดเต้าเลยประเทาอันเฮ็ด แอปเขาอ่ะงามเนี่ยนนี่จำิเขาเขานี่ยทิเ่จังามแอปเขาที่บ้านก็เอินติดเข้ากันมันทำอะไรเมื่อนจำเนื้ออเออฮะกับเมื่อไดสิบปาเมื่อนเมื่ออัเคยเพื่อนเมื่อเอียบีอ่ะแก่เอาเท้าเราบอก ลูกไม่ได้อ่ลูกน้องน้องชายของอันอันั่นเดออันของของเอฟมันเบบีฮะนะของอันปะพุมฮะเด้ลูกเราเปนยังยังยู่เวียงยังยัเวียงยางยเบีย ร้านอายุสุกเนือกูจักกันหมดเป็นลู๊ดหรือลุงเราเป็นลู๊คอกันอเดี๋ยวสีลองไปซอกดอกทรายเขาประพวคนเนี่ยนี่ค่ะอันพาน้องอูมาซอกตามหาอาปานพี่ดอกเขาแม่อ๊อฟเนาะทุกคนเนาะเข้าไปนิดนึงเขาไปนขายปะเป๊ะไปขายอยู่สุกเนือเป๊ะ โบหู้วาหลักเนอร์เราทุกคนเนาะเดี๋ยวในเฮามาหอดบานาเฮียเราเมื่อกี้น้องตุ๊กเขาไปลมหันเป็นพี่น้องตัวเองเราทุกคนลมไปลมมาพี่น้องตัวเองเนาะคือเป็นพอเทาทเอง,งนเองงนเงงงาะหลังนี่บ่บ่โบหูดิเลาะเป็นนี่แหละเอาหูไปถามไม เราอูจือบอกเมื่อกี้อันพอทาวานละว่าเป็นพี่น้องเดียวกันเป็นพอเนี่ยพออ่าพี่น้องเดียวกับพ่อท้าวอแม่อ๊อเค่ะอือเป็นอะไรลราเป็นรูคองอันนั่นบอกคองคองเอือยบอกรูคองอันเลยจากกางลืมละทุกคนอย่าเฮาน้องใคพี่่าเทาเขาถามเด้ออันกูจักเงินอันของอายแม่อันนี้ว่ะ นี่น่ะอันนี้มันเป็นแม่อ่เพผมอยู่ตะก้อนผมอยู่บ้านอันเนี้ยนี่นะลูกอยู่ไายปะเขาอยู่ล่องสานเดี๋ยวเขาอยากไปเขาอยากไปงานของพ่อเราเนี่ยเอออชื่อหน่อยไรปะแม่อ่โอ้ยู่คนรุมนี่เลยคนรุมจีวะอีอ่อมเนี่ยนอยู่ก็เตอร์นี่กูพูดจังเนี่ยบอก อเแลักลัง้างก่ตอนมีอะนเข้ามานี่ก็จะเป็นแบบอันมีผักบัวหอมบัวลายเนาะตรงนี่เนาะนี่เนาโอ้ส่วนนี้คือสว่สวนเก็บกูผักบัวผักเทียมทุกคนเข้าเข้ามาอันวันนาเหี้ยทางมาหันจะเป็นอ่า อ่ะสื่อมื่อวานจะค้าขายกันเนาะคือเป็นบ้านนาหน้าวีดหน้าม่อนนะบ้านปุ้งอ่าบ้านปุ้งแล้วก็มีบ้านปุ้งหน้าข้าวมันจะมีหน้าหน้าหน้ามาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็หน้าเหยื่อเองแล้วทวดไปเมืองควนก็มีรถเมล์เนาะเส้นทางที่ที่ไปทางใต้ไปเมืองควนกับไปทางนี้เด้อกูมีรถเมย์ไปอีกโอ้มือนาจะต้องตุกขี้รถเมย์ไปก่อน ขี่รถเมย์ไปซัมตึกโอ้ล้างนี่เนาะล้างเขาจะว่าล้างสุดท้ายเฮือนเมย์อัมบุกเลย <c oughs> บุกเลยบุมีเพื่อนทั่วทั้งสองคนแล้วลน่ะสบายดีสบายดีอันนี้เป็นเฮือนของกันพ่อไม่อัมอ่ะแม่พอเนื้ออัมแม่ไม่เป็นเฮือนของอันพ่อไม่อัอมอะ่ะอัม มเมนแมน่ลังนี่แล้วลูกมันลิ้นลูกฮันอันเป็นคนไทยบ้านเดียวกันกับอันแม่อ่ราไปิวร้องซานเนาะเออ,เ,อ,อเป็นคนไทยบ้านเดียวกันละลูกม,มัาเป็นมู่กับอันกับลูกเราฮะนะเออ,เอ,อแล้วว่าได้มาเลียงใส่แล้วมามา,มาแวลิ้นมาถามหาซื้อแม่โอ้พ่อวิวอ่ะวิพ่อเขาพ่อมีอันอนี้เขื่อน ติบเข่าเลาวทุกคนเมื่อวานนี้คือจะซานติบข่าเคนเด้อเดีโทรหาทกอนนองเฟดนชุดีใจได้มายากซื้อๆก็ดีใจเล็วน้องอู้เห็นเพื่อนแม่อ่และเจจะดีนากน้องอูจะโทรหาน้องแฟนเนาะว่าเเบิ้งเงินพอเถ้าเบิ้งเงินพอเถ่าลอยขนาดมาจะนำจำเพื่อนเลย น้องแฟจจิเนนเลยโทรหาน้องแฟจเนาะว่าน้องแฟจจิหาบอกไอโทรหาน้องยูเลยอันนี้มียูกับบอมไปดีทำไมว่าสันอยู่ไหนอยู <h ats> <h ats> <h ่ต้ันอยู่บ้านพ่อตู้เธออยู่นะเฮียมาหอดดเฮียเลยหอดหอดเหอนเลยอเดียวนี้นะอดเหนหอบเหาขอะไแมงนห้ง นี่ไงหาแม่ไปเออต่อไปเนี่ยเนี่ยม่็นประตูกำลังพิชิตเลยเออประตูอันนี้บอมบอยู่อันนี้บอมโมเป็นยู่อีกสบายดีเฮ้่อีโฟย่างย่างไรล่ะปะอีโอย่างไรล่ะปะย่างไรแล้วย่างหัตถ์เส้าเออดีใจดีใจมูของหลานมา มูอของร้านมามีร้านส้าสองคนมากอว่าเป็ดเอื้อยอเป็นเป็นอูรุ่นเป็นเอื้อยเป็ดมูอรุ่นเอื้อยเออเามูอของจ้าลุนี่แมนแบบมือไอ้บ้าขอกระนึ่งยูทาแม่แป๊ดยูสุดเลยเงินประตูตัวหนานดิยูสุดบางรายจะเป็นกระดิไปสวนเปสวนไป็นชวนกระดิบหัวตึงหัวตึงปทังหรือ พูดอะไรกันท oh, oh. ั้งน,นั่งซิมไปทังน,นั่งนยอะๆอู้วโอ้โหแถววัดไทยนเยอะไปไปทั้งงานขวันั่งซิมเลยนะอือพูดอะไรกันจะไปแม่เลยอู้ไปบอกทุกคนทอนไปเวียงไซเาไปอะทั้งหมดสี่เมืองเสจอเวลาอยู่สามหมื่นแล้วก็สองคืนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะอะหลังจากที่ขี่รถมาหอเพื่อนน้องตุ๊กกับเมื่อยน้องตุ๊กกับน้องอุก็ ซัดเบ็ดคือนอนเนาะน้องตุ๊กหากระอาบน้ำแล้วน้องตุ๊กเลยมาอัดคลิปปิดคลิปเัินเองเนาะทุกคน <c ười> คือทั้งมวลและกระทั่งระจนภัยเนาะ <c ười> สิ่งที่น้องตุก๊กยานที่สุดคือเอาคี่รนดมกันไปสองคนสองคนแต่ว่าอ่าหนึ่งฮาบูฮาบูแปรงรถนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ <c ười> หนึ่งยานตีรถหัวสอง <c ười> ยานแบบ บดน้ํามันอยู่กลางทางเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแต่ว่าเฮาก็เซฟตัวเองกันเองเนาะทุกคนทุกคนบ่ต้องเป็นห่วงเนาะเพราะว่าเฮา2คนเซฟตัวเองคือถ้าเจอปั๊มน้ํามันเฮาจะต้องกวดเบิ่งรถเฮาเบิ่งเนาะว่าน้ํามันรถยังบ่แล้วก็ถ้าว่าเสียงรถเฮาเป็นอันดเฮาจะพาเขาพาเขาหานั่นเองเนาะทุกคนคือลูกปืนหรือว่าบักบีแตกนั่นเองเนาะรถจัก คือน้องตุ๊กน้องอูขี่รถไปสามเมืองสามเมืองเรียบมาแล้วก็เออ่น้องตุ๊กออกไปทางน้องข่างขี่รถออกมาทางทางบ้านทางอันเมืองแอดเซียงคอสบเบาอ่าเมืองแอดเซียงคอสบเบานี่ก็เสื้อเวลายอยู่สองมื่นเนาะทุกคนเนาะเสื้อเวลาสองมื่นคือมืองอิดคือนอนอยู่เมืองแอด มือต่อมาคือนอนอยู <laughs> ่นอนอยู่เวียงไซเลยเนาะเพราะว่าอ่าขี่รถขี่รถแต่อ่ามืองแอทหอดเซียงขอก็ประมาณ18กิโลเมตรเนาะคือขี่รถจากเซียงขอหาสบ ப เปาวกว่าประมาณ30กิโลเมตรเนาะลงทุกอาจับบริษายตัวเมืองอะ่ะตัวเมืองเมืองสุปเปาเหมอนเบิยงเดือ คนเพราะว่าหลงตูกขับรถนั่นเองเนาะทุกคนเนาะจะสามารถไปเบิ่งในคลิปของหลอูได้เนาะคือหลังจากนั้นเฮาก็ข,ขี่รถออกจากเมืองสบเบ้ามาหาเมืองเวียงไซคือเสิยเวลาอยู่60ปลายกว่าหลักเนาะประมาณ67เนาะหลงตุกก็เลยรวมามาขาๆประมาณ110กิโลเมตรเนาะหลังอ,ออกจาก ออตั้งแต่ออกจากอันเมืองแอดมามหาเวียงไซคือเสเวาาอยู่ห่ยสิบกิโลเมตรเนาะแล้ววันนั้นเฮาก็เลยออกจากสามเมืองเล็บมามามา,มายูมเมืองเวียงไซเขาก็นอนคืนนึงนอนคืนนึ่งหลานมือต่อมาที่จะขึ้นมาซําเนือนคือมอนี่เนาะคนเฮากันเลยไปบุกหาพี่น้องของน้องแพทย์นั่นเองเนาะทุกคนไปบุกหาพ่อท้าวของน้องแพทย์นั่นเนองเนาะ คือน้องแฟตบอมยุของเขานั่นเองเนาะทุกคนไปหาผื่นกันนะฮกเนาะไปยามนี่ถ้าสำเนือต้องอ่าถ้าสำเนอต้องมีอย่างหนึ่งเนาะคืออ่าเพื่นอนๆไปพื้นจองหาเขาหาหนามเขากินเนาะทุกคนถึงว่าเขาอิ่มยู้เขาก็ต้องได้กินนั่นเองเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุกกับน้องอูเดินทางมากกถ่อว่ามี ข้อมปลอดภัยโดยสวัสดิภาพมหาหอดเรื่อนโดยสวัสดีภาพเดอ้อแล้วก็ขอบเจอทุกๆคนที่เป็นห่วงและก็สงกำลังเจอหน้องตุกกับน้องอูเดอ้อขอบเจอลายๆส่วนคลิปนี้น้องตุกก็ขอล้านคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังเจอหน้องตุกกับน้องอูเหตุคลิปต่อไปเดอ้อเดอ้อบายบาย